สนับสนุนรายการโดยโมมิน โมมินสแน็คอร่อยง่ายๆ อร่อยได้ทุกโอกาส
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารพันศาสตร์นะคะ รายการที่จะพาเปลี่ยนหมุนเวียนนักพยากรณ์มาทำนายดวงให้กับคุณผู้ชมนะคะ พร้อมกับเคล็ดลับแนะแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ และวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณโมมินโมมินสแน็คอร่อยง่ายๆ อร่อยได้ทุกโอกาสนะคะ สนใจสั่งซื้อ add ไลน์นะคะ ตามหน้าจอที่ขึ้นได้เลยค่ะอ่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้นะคะ นักพยากรณ์ของเรานะคะ มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาฝากกับคุณผู้ชม ขอต้อนรับอาจารย์เดียปานชีวาค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวโหไม่ได้เจออาจารย์นานมากเลยนะคะ
ใช่ <chuckles>
ดูอาจารย์สวยขึ้นนะคะ
เช่นกันเลย
<laughs> ชมกันไว้ก่อนใช่ค่ะ
<laughs> เราทักกันแบบนี้นี่แบบว่าจะเขาเรียกเป็นการเปิดทรัพย์อย่างหนึ่ง <chuckles>
อ่า อ๋อเป็นการเปิดทรัพย์อย่างหนึ่งได้ด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะ อาจารย์เดียเนี่ยจะมีเคล็ดลับใช่ไหมคะ
อือฮึ
เกี่ยวกับการเปิดรับทรัพย์เปิดบ้านรับทรัพย์
ใช่ เพราะใกล้แล้วไง อีกไม่กี่วันไงเราอา
อ๋ออ๋อ ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ
อา
อ่ะทุกคนลุ้นอยู่นะ
<chuckles>
วันนี้อาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับมาบอกกับคุณผู้ชมนะคะว่า
ค่ะใช่ค่ะ อือฮึ
เอ๊ะ ทำยังไง
อือฮึ เขาเรียกว่ามันจะมีวิธียังไงใน
บ้านเราเนี่ยถึงจะรับทรัพย์มา อ่า
ในการที่เราจะเปิด ที่จะรับทรัพย์เข้ามาเหมือนประมาณว่า
ค่ะ
หลายคนอยากจะถามว่า
อืม
เวลาที่เราอยากได้โชคลาภอะเหมือน
ค่ะ
เหมือนเราต้องเสี่ยงโชค หรือเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะหรือบางคนอาจจะแบบกำลังลงทุนอะไรอยู่
อืม อ๋
แล้วอยากได้เงินเป็นก้อนเข้ามาในช่วงเวลานั้นน่ะ
อ
ควรทำไงกับบ้านของตัวเอง
ค่ะ
อาจารย์มีให้ แปด ข้อ
แปด ข้อเลยนะคะวันนี้
ใช่ อือฮึ
อ่ะ เริ่มเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มเลย
ค่ะ
ทุก ๆ บ้านในแต่ละบ้านจะมีอยู่แล้วค่ะ ไฟหน้าบ้านเห็นไหม ไฟที่อยู่ตรงรั้วอะไฟหน้าบ้านใช่
อ๋อ
คือในวันนั้นน่ะ วันที่เราอยากได้โชคลาภมาก
อืม
ๆ อะค่ะ ก็คือว่าให้ ร เราจะต้องเปิดไฟตั้งแต่เช้าเลยนะ
เปิดไฟแต่เช้าเลย
ใช่เปิดไว้เลยถ้าสมมุติว่าแต่ละหลัง
อืม
อ่า มีดวงเดียว ให้เน้นไปที่ดวงที่อยู่ฝั่งซ้าย
ค่ะ อ๋อ
เพราะฝั่งซ้ายเป็นฝั่งมังกร
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นจะเป็นเริ่มค่ะ เริ่มที่จะดึงเข้าบ้านมาแล้ว
อืม
เออ ทีนี้ข้อที่ สอง
ค่ะ
เหนื่อยนิดหนึ่ง ข้อที่ สอง เนี่ย เวลาที่เราอยากได้ทรัพย์ อยากได้เงินเข้าบ้านบ้านต้องสะอาด
อืม
ดังนั้นวันนั้นต้องทำความสะอาดบ้าน
อืม ต้องทำความสะอาดบ้าน
ใช่ อย่าให้บ้านรกเลอะเทอะอะค่ะ
ห้ามเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ เหมือนประมาณว่าพอเปิดไฟปุ๊บ ในบ้านเราสะอาดปุ๊บ ทีเนี้ยชี่
อืม
พลังงานชี่แห่งโชคลาภอะกำลังจะเข้ามาแล้ว
ค่ะ อืม
อันดับแรกเลยเปิดประตูบ้านเข้ามา
ค่ะ
เราจะมีพรมเช็ดเท้าถูกไหมทุกบ้านจะมีอยู่แล้ว
อาค่ะ
อันนี้เป็นทริกสำคัญเลยค่ะ ในวันนั้นพรมเช็ดเท้าใต้พรมอะค่ะ ให้เรานำเหรียญจีน หก เหรียญ เขาจะมีเป็น เป็นเครื่องราง เป็นเหรียญจีน หก เหรียญอะค่ะวางไว้ใต้พรม
อ๋อ เหรียญจีน
ใช่ อันนี้จะเป็นการดึงดูดทรัพย์ที่แบบว่า ชะงัดมาก
เอ๊ะไม่ค่อยคุ้นเลยค่ะว่าเหรียญจีนเป็นลักษณะ
เออ มันจะเป็นเอาเราลอง search หาก็ได้มันจะเป็นเหรียญจีนหก
อ๋อ
เหรียญที่ตามเยาวราช อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีขายใช
สามารถมีขายแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัด
่ อา คือสามารถสั่งซื้อได้ใช่
สั่งซื้อได้ออนไลน์ได้อา
ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือเราวางไว้ใต้พรม
อืม
อันเนี้ยคือข้อที่สาม
ค่ะ
ข้อที่ สี่ นะคะ เงินจากบ้านเรา รู้ไหมว่าเงินจากบ้านเราจุดใหญ่มากที่จะมาคือจากไหน
อืม เอ๊ะเตาไฟเอ๊ะ
เตาไฟ ใช่ ถึงบอกว่าใน ในแต่ละบ้าน คอนโด บ้าน หรือใด ๆก็ตาม
อา
พยายามที่จะทำกับข้าว ที่เขาบอกให้ทำกับข้าว
ค่ะ
เห็น เราโบ โบราณเขาชอบพูดไงคะว่า เออ เสน่ห์ปลายจวัก แต่จริง
อ๋อ
ๆ แล้วเนี่ย การเปิดเตาไฟอะค่ะ มันจะเป็นการดูดพลังงานที่ดี ดังนั้นเนี่ย วันนั้นในครัวของเราขอเลยค่ะว่า ห้ามมีสิ่งสกปรก หมายถึงว่าจานที่ยังไม่ได้ล้าง
ค่ะ
หม้อยังไม่ได้ล้าง คือทุกอย่างอะต้องเคลียร์
อืม
แล้วก็คือละใช่
ต้องเคลียร์
ล้างให้สะอาด แล้วคือทำให้ห้องครัวในวันนั้นเนี่ยสะอาดมากที่สุด อา
อืม ก็คือเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ก็คืออย่างเช่น
ใช่
เอ่อ ห้องครัว อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ก็คือว่า เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันจะมีพลังของเตาไฟ อา เขามีเห็นไหมว่าวันไหว้เจ้าจะมีการไหว้เตาอะ
อ๋อ
อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ใช่ มันจะแบบ
อา
เขาเรียกว่าเตาไฟก็ถือว่าเป็นเทพอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับการดึงดูดทรัพย์
อา
ดังนั้นในครัวในวันนั้นจะต้องสะอาด
ค่ะ
อา
อ๋อ ก็คือต้องสะอาดด้วยนะ
ใช
ห้าม่มีฝุ่นเล็ก ๆ น้อย ๆนี่คือห้าม่เลย
ใช
ต้องเคลียร์ให้หมดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ อยากได้เยอะก็แล้วแต่ว่าเราจะทำความสะอาดระดับไหนนั่นเอง
อา อืม อา
ต่อมานะคะ ขยะทุกจุดในบ้านเททิ้งไว้ก่อนเลยค่ะ คือเทขยะทั้งหมด
อืม
คือให้ ให้ถังขยะเราอะโล่งเลยอะเหมือนประมาณแบบว่าจะไม่มีพลังงานที่ที่เสียสะสมอยู่ในบ้านนั้นเลย
อืม อืม
อา อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำนะคะ
อืมขยะด้วย
อา ใช่ ขยะนี่คือเคลียร์ ททั้งหมดเลยนะคะ
เคลียร์อืม เหมือนเก็บ เหมือนอันนี้เหมือนเรโนเวตบ้านใหม่เลยนะที่อาจารย์พูดมาตั้งแต่ข้อแรก <chuckles> ต้องขยันหน่อย <chuckles>
ใช่ จะขยันนิดหนึ่งค่ะขยันนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่
นะ
ต่อมานะคะ เชื่อไหมว่าในวันนั้นวันที่เราอยากได้โชควันที่เรารอฟังเลขอยู่
อืม ค่ะ อา
อะไรอย่างเงี้ย วันนั้นห้ามใช้เงิน หมายถึงว่าห้ามให้ใครยืมเงิน
อืม
ห้ามไปยืมเงินใคร
ห้ามไปยืมเงินใคร
อา เชื่อไหมว่าวันนั้นเวลาที่เราได้เงินมาก่อนน่ะ
อืม
เรามักจะไม่ถูก ไม่ เรา หมายความว่าเราจะไม่ได้โชคจากการเสี่ยง หรืออะไรเงี้ยคือแบบ
อ๋อ
ห้าม ห้ามให้ใครให้เงินน่ะ เหมือนว่าตอน
ห้ามเลย
วันนั้นน่ะอย่าพึ่ง
ค่ะ
แล้วยืมเงินใครก็ห้าม
อ๋อ
อาเนี่ยค่ะจะเป็นเคล็ดลับ อันนี้แรงมากนะ
อันนี้แรงมากด้วย
ขเคล็ดอันนี้คือแบบเราสังเกตว่าวันนั้นถ้าเกิดว่ามีคนโทรมายืมเงินเราวันนั้นน่ะ
อา
ค คนจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือ ซวยทั้งวัน อะไรประมาณแบบนี้
แต่ว่าถ้าเป็นจ่ายไป
จ่ายไปก็ห้าม คือวันนั้นน่ะเหมือนประมาณว่า
อ้าว
ห้า ห้ามให้เงินแบบเหมือนประมาณไหลเข้าไหลออก อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเตรีย
อ๋อนิ่งไว้
ใช่ เพราะว่าเราเตรียมที่จะรับ
นี่ไงก็จะยากตรงนี้เพราะว่า
โชคก้อนใหญ่
ณ ช่วงวันตอนนั้นนะก็คือสิ้นเดือนวันที่หนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ เออ
กำลังจ่ายฉ่ำเลยนะตอนนั้น
อา
<chuckles> ก็ต้องงดไว้ก่อน
ใช่
บอกว่าเดี๋ยวขอเลื่อนแป๊บหนึ่งนะ ไม่ได้บิดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเลื่อนเป็นเคล็ดก่อนนะ
อาถูกต้องแบบว่าใครจะ เฮ้ย อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูด
อาๆๆ
รอก่อนอะไรแบบนี้นะคะ
อย่าเพิ่งพูดอ๋อ
อา แล้วก็สิ่งสำคัญข้อก่อนสุดท้ายก็คือ
อืม
ไฟ เราสังเกตไหมไฟในบ้าน
ค่ะ
สังเกตได้เลยนะว่าเวลาที่เรามีไฟเสียในบ้านเหมือนดวงใดดวงหนึ่งก็ตามมีไฟดับเนี่ย
อา ค่ะ
เราจะมักจะพลาดโอกาสดีๆเสมอ
อืม
คนที่เขาทำงานเกี่ยวกับในวงการ หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
อืม
จะสังเกตได้ว่าเขาจะดูแลเรื่องไฟฟ้าในบ้านมาก เขาจะไม่ให้ไฟดวงไหนในบ้านดับเลยแล้วไฟต้องสว่างอะค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือว่าเราดูแลในเรื่องของไฟ เปลี่ยนหลอดไฟให้พร้อมคือเตรียมรับเลยในวันนั้น
อา อ๋อ ต้องเปลี่ยนให้พร้อมเล่ย
อาใช
แล้วอย่างเช่นแบบว่าไฟสีเกี่ยวไหมคะหรือไม่เกี่ยวอ๋อไม่ไม่เกี่ยว
อาสีไม่เกี่ยวไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่เป็นไรคือแล้วแต่ คือให้สว่างให้
อ๋อค่ะ
ให้เปิดติดอะไรอย่างงี้นะคะ
ให้เปิดติดก็พอ
ใช่
อา
ต่อมาที่ข้อสุดท้าย
อืม
คือเสื้อผ้าที่ใส่ สีเสื้อ
อา
อาจารย์จะบอกว่าวันนั้นถ้าเราอยากจะแบบว่าถูกรางวัล อยากจะได้โชคอะค่ะ
อืม
ให้เป็นตามปีเกิดเลย อา เพราะว่ามันจะเป็นธาตุที่ต้องพิฆาตกัน อย่างเช่น
ตามปีเกิด
คนที่เกิดปีชวดอา
ค่ะ
ปีชวดกับปีกุนธาตุน้ำ อย่างเงี้ย
อา
ในวันนั้นน่ะค่ะ ให้เขาเน้นไปที่สีแดง ชมพู ม่วง
อืม
ใส่ สามสีนี้จะเป็นสีที่นำโชคเขา
ปีชวด
ใช่ปีชวด
อันนี้
ปีกุนอา
อ๋อ ปีชวด ปีกุน
ต่อมาที่ปีฉลู ปีมะแม
อา
ปีจอ อะนะคะ อันนี้ให้ใส่สีน้ำเงินฟ้า
น้ำเงินฟ้า
ใช่
นะ
นะคะ ต่อมาที่ อ่า ชวดฉลูขาล ขาน อ่า ปีขาลกับปีเถาะ ให้ใส่สีน้ำตาล ส้ม เหลือง
น้ำตาล ส้ม เหลืองปีขาลกับปีเถาะ
ใช่ อ่า แล้วก็ปี
อืม
มะเส็งกับมะเมีย
ค่ะ
อา ให้ใส่สีขาวครีม อาหรือสีที่แบบออกโทนแบบว่าสีทอง
อืมขาวกับครีม
สีเงิน อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อา
ใช
ดูส่บายตา
อา อันนี้จะเป็นสีนำโชคเป็นสีที่แต่ละ
อืม
ท ปีธาตุเนี่ยไปพิฆาตเขา ทริกเนี้ยจะบอกว่าบางคนนะ
อ๋อ
ขำมาก คือเคยมีน้อง ๆ ที่ทำงานพนักงานบริษัท อะไรเงี้ย บอกว่ามันใส่ตามสีนั้นไม่ได้
ค่ะ
เขาใช้วิธีไหนรู้ไหม ชุดชั้นใน
อ๋อ
ใช่ เอาเขาเอาชุดชั้นในเป็นสีนั้นแล้วถูกจริง
ค่ะ
ๆอะตใช่ๆ
อ้าวเหรอถูกด้วย
จริง ๆ แล้วเขาก็บอกว่า "เฮ้ย มันได้จริงอะมัน" <laughs>
เอ๊ะงั้นวัน วันที่ หนึ่ง นี้หนูก็ต้อง
อา
เอ่อปีเถาะก็ต้องเป็นสีน้ำตาล
ใช่ค่ะ
ส้ม
ใช่ ส้มเหลืองถ้าเราใส่เสื้อไม่ได้เราก็ข้างในอะ
เหลือง ข้างในก็ช่วยได้ด้วยเหมือนกัน
<chuckles> ด้วยเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนแบบว่าเอ๊ะ ฉันไม่อยากใส่ดูแบบว่าสีเหลือง อะไรอย่างงี้มันแบบ
อา
เดี๋ยวมันเหลืองเกินไป
ใช
ก็เน้นมาอยู่ที่ข้างในดีกว่านะ
่ ใช่
ก็ช่วยแก้ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ ได้เหมือนกัน อือฮึ
อา อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสีนะคะตามแต่ละปีอย่างที่อาจารย์บอกไป
อือฮึ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่า
คือวันนั้นเตรียมให้พร้อมคือถ้าเราบอกว่า
อา
"โอ๊ย มันยุ่งยากจัง" แต่ถ้าเกิดเราถามใจตัวเองว่า เราอยากได้เยอะไหมอะ เออ ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องแบบเต็มที่กับวิธีการเตรียมตัวนี้
อืม
เพราะว่าอาจารย์จะบอกว่า แปด ข้อเนี้ยเป็น แปด ข้อที่แบบเหมือนคัดมาแล้วว่า
อืม
เวลาคนทำแล้วอะ ต่อให้เราอะวันนั้นเราไม่ได้แบบถูกรางวัล แต่มันน่ะจะได้จากสิ่งอื่น
ค่ะ
อย่างเช่นเหมือนประมาณว่า
อ๋อ
ได้จากงานที่ อ้าว เราไม่ได้คาดคิดเลยแล้วอยู่ดีๆ
อือ ๆ ๆ
วันนั้นคืออยู่ ก็จะดึงดูดงานที่แบบว่า
อืม
ให้เงินก้อนใหญ่โดยที่เราไม่ได้คาดคิดมาได้เช่นกันเหมือนกันนะคะ
อ๋อ เพราะว่าตอนนี้นะก็อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ
อืม
ก็จะเป็น
อืม
วันที่ทุกคนนะคะ
รอคอย
เป็นความหวัง
ใช่
ของหนูอีกหนึ่งคน
อาเป็นความหวังของทุกคนความหวังของชา
เดี๋ยวต้องใส่ เป็นความหวังของทุก
เอาจริงทั่วโลกแหละ เขา เขาจะมีล็อต ลอตโต้ สล็อต อะไรกันหมดอะไรแบบเนี้ย
อา
เออ
ก็คือแบบว่าทุกคนนี่รอเลย แล้ววันนี้เชื่อได้ว่า
ใช่
เดี๋ยวต้องมี เอ่อ ผู้ชมในรายการของเรา
ค่ะ
ถามโชคลาภเน้
ใช่ <chuckles>
นๆเกือบทุกคนแน่นอนค่ะอาจารย์ค่ะ
อา ค่ะ
เพราะว่า
อือฮึ
แฟนรายการของเราชอบเหลือเกิน
อืม แต่อาจารย์มองนะว่า
อืม
คือสมัยก่อนนะ แต่แต่อาจารย์บอกว่า
ค่ะ
ส สมัยก่อนอา อาจารย์ก็จะมองว่าเอ๊ะ
อืม
ด้วยความที่เราไม่ ไม่ เราไม่ได้แบบเหมือนมีดวงเลือ ด้านนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะแบบซื้อทำไม
อา
แต่พอต่อมาเลยมีความรู้สึกว่า อ๋อ บางครั้งอะมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่ง
อืม มันเพลินมากค่ะ จริง ๆนะ
<laughs>
หนูอะเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่ได้แบบว่าโตโตมาจนตอนนี้เนาะอาจารย์ขา
เออ เออ
ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ เห็นแม่เนาะ แม
ใช่
คนรอบข้าง
อา
เล่นกันทำไมเนี่ย
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไร้สาระอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วพอนั่นเราได้อย่างไป เอ๊ะ สิบ
ความได้ลุ้นน่ะ
ความได้ลุ้น สิบ
<chuckles>
ยี่สิบห้าสิบ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ ร้อย เท่านั้น
<chuckles> เพียงแต่ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม คือมีสติเหมือนประมาณว่าเรา
ใช่
เราเสี่ยง อะ ว่า อ อ่า เขาเรียกว่าปักหนึ่งใบ สองใบ
ค่ะ อา
อะไรประมาณแบบนี้ พอให้แบบว่ามีอะไรคุยกับเพื่อน พอให้แบบอะไรอย่างงี้
ให้มีและ ให้มีอะไรได้คุย
แต่พอถูกขึ้นมาก็เงียบ
เงียบเหรอคะ จริง
<laughs> เงียบ ใช่
เงียบ อันนี้เขาเรียกว่าถ้าเงียบคืออยู่อยู่เป็นนะคะ
เออ <laughs>
<laughs> ถ้าไม่เงียบคือหมด
เออ บางคนเนี่ยนะแบบว่าถูก สอง ตัว
โอ้โฮ ดีใจ
เลี้ยงทั้งบริษัท อะไรอย่างงี้
นี่เหมือนกระทบตัวเอง <laughs> จริงนะคะ
<laughs>
เหมือนถูก พอถูกปุ๊บ
ใช่
เอ๊ะ อ้าว
เห็นแบบคือคนเราอะ
เราด้วยความสปอยเลี้ยงๆเลย
เขาเรียกว่าพื้นฐานของคนเราอะอยากที่จะแบบชนะ
อืม อืม
เหมือนประมาณว่าพอเราทำได้ปุ๊บ เฮเลย พอพอ
เออ
พอเช้าวันรุ่งขึ้นเอาเงิน
เอ๊ะ
เนี่ย
<laughs> ทำไมมันติดลบ
<laughs> พอหัก <laughs> ใช่ หักลบที่ซื้อมา อ้าว เหลือเท่าไรอะไรอย่างงี้ใช่
<laughs> เหลือน้อยเหลือเกินนะ อะ อันนี้นะคะก็เขาเรียกว่าเป็น
อืม
เอ่อ เม้าท์มอยในเรื่อง <chuckles>
<laughs>
วันที่ หนึ่ง ใกล้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เคล็ดลับของอาจารย์เดียนะคะ
อา
เกี่ยวกับเอ่อ เขาเรียกว่าเปิดทรัพย์รับบ้านเปิดบ้านรับทรัพย์อะพูดอืมอา
ใช่เพราะว่าเราต้องเพราะเราต้องทำอารมณ์ดีรับทรัพย์นะ
ต้องอารมณ์ดีด้วย
วันนั้นน่ะเกิดเราไปนั่งร้องไห้
ค่ะ
ไปอารมณ์เสีย อะไรอย่างงี้ คือแบบยากนะใช
ก็ไม่ได้ พยายามอย่าหาเรื่องเครียดห้ามร้องไห้
่
ก็คือ
อืม
โอ๊ย ฉันจะรวยตื่นมาก็คือฉันจะถูกหวยแล้วนะต้องเป็นแบบนี้ถูกใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ถูกต้องถูกเลย อันนี้ถูกต้อง เออ <chuckles>
ถูกนะอย่าลืมนะคุณผู้ชมค่ะ วันที่หนึ่งนะเราต้องรวยไปพร้อมๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ อา
อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆจากอาจารย์เดียนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะมาเปิดสายโฟนอินให้กับคุณผู้ชมนะคะ สามารถโทรมาดูดวงได้สดๆเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ